โอเค สุดๆอันนี้ผัดมา2 จานครับเข้าใจความหมายใช่ไหมครับที่เหลือเอากลับเนาะ
ถ่วงขนม
ดีมากพูดจาให้เต็มเสียงพูดจาให้เต็มเสียงหน่อย
มาดูกันค่ะว่าใครถูกกันแน่
ดีมาก
ขนมก็ให้คนละอันนะ
ขอบคุณคุณธานินขอบคุณสวนอาหารบางบัวขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมมาโดยตลอดท่านไปลองเถอะถ้าท่านเป็นคนกินเผ็ดต่อไปถ้าจะสั่งกระเพราเนี่ยแล้วก็เด็กๆถ้าท่านกินยายี่หร่าเมื่อไหร่แล้วท่านจะลืมกะเพรา ใช่ครับ ลืมจริงๆลืมจะพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
งักนี้ละ <laughs> สู้กันไม่ได้
ร้านรสประเสริฐอาหารอิสลามนะครับ จังหวัดเชียงราย ถ้ามาจังหวัดเชียงรายไม่กินข้าวหมกไก่กับซุปหางวัวถือว่าผิด
หอมสมุนไพร
หวานนิดๆและเนื้อไก่นุ่ม
แม้กับป้าให้คนละอันแล้วอะ
น่องไก่เขาผมเชื่อว่าตายมาประมาณ7 วันแล้ว
มันไม่ใช่
มันนุ่มขนาดนี้
นุ่มมากนุ่มเกิน
ขนมกันลาครับ
ง่ายไหมฮะเหมือนขนมผิงที่เข้มข้น
ไงล่ะเจอของจริงสม
กรอบ อาจจะได้อัน5 บาทอ่ะ
ขณะนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้โรงรับซื้อของเก่าภายในซอยพัฒนา 3 อำเภอพานทองชลบุรี
จะเอาไงล่ะทีนี้
มีเสียงระเบิดดังขึ้นเป็นระยะระยะเนื่องจากมีถังน้ำมันเครื่องขนาด 200 ลิตรและถังบรรจุสารเคมีจำนวนมากล่าสุดเจ้าหน้าที่ยังควบคุมเพลิงไม่ได้ ผู้บัญชาการทหารบกยืนยันติดตามขบวนการก่อการร้าย IS อย่างใกล้ชิดยอมรับมีการเคลื่อนไหวในประเทศเพื่อนบ้านแต่ยังไม่พบข้อมูลใน